สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องสิ่งนี้นะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามตามชื่อนี้ครับ A ฟังไหมครับ AXEZA500 ครับผม ผมเคดู A อันนั้นครับจะมาชิมได้ AZEZA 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 X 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 E Z A 500ใช่ป่ะไม่รู้ครับ นี่เลย เขาอยู่ช่องแรกเลยนะครับผมกดไปแล้วก็กดติดตาม กดแจ้งเตือนว่าจะมีคลิปใหม่ๆครับ คุณกดติดตามเลยครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ